สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้พ่อควานก็พาน้องขวัญกับแม่พลอยนะคะ มาเดินเล่นบริเวณศูนย์คชศึกษานะคะ บริเวณที่แม่น้องขวัญทำงานอยู่บริเวณศูนย์คชนะคะ นี่ แม่พลอยก็พาลูกออกเดินมาเที่ยวนะคะ มาเล่นตามธรรมชาตินะคะ พาน้องขวัญเดินมาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวบริเวณศูนย์ค้นนะคะ ตรงที่แม่ของน้องขวัญทำงานอยู่นะคะ นี่นี่นะคะ จุดบริเวณที่แม่น้องขวัญทำงานอยู่นะคะ <laughs> แดดจ้าเลยนะคะวันนี้ นี่ดูน้องขวัญก็ไม่กล้าเดินก่อนแม่นะคะ ให้แม่นำนะคะ เพราะว่าแม่ทำงานอยู่จุดนี้ประจำนะคะ นี่ แม่พลอยก็ เดินก่อนแม่นะคะ ดูดูน้องขวัญสิคะ ไปแล้วนะคะ วันนี้จะพาแม่ลูกไปไหว้ ไหว้บันขี้กระปล่อยเจ๊ ไปไหว้เข้าไปในศูนย์คดเดี๋ยวจะไปไหว้ พระพิฆเนศก่อนแล้วลูก เดี๋ยวแม่นำไปนะคะ เพราะที่จุดนี้เป็นที่ของแม่พลอยนะคะ แม่พลอยอยู่ในจุดนี้นะคะวันนี้แม่พลอยก็พาลูกมาเที่ยวบริเวณศูนย์คดนะคะ รีบไปไหนลูกรีบไปไหน <laughs> อันนี้ก็บริเวณจุดนี้นะคะ จุดแม่ของน้องพลอน้องขวัญนะคะ นี่ทั่วแขกเดินมาในจุดนี้นะคะ เดินมาทั่วแขกบริเวณจุดจุดนี้นะคะ บริเวณศูนย์คดนะคะ นี่ จากพระพิฆเนศมานี้นะคะ นี้น้องพลอยกับลูกก็ อยู่บริเวณศูนย์คดนะคะ แม่พลอยพา ลูกมาชมดูว่าเออจุดนี้เป็นที่ของแม่พลอยนะคะ ลูกนี่แม่ทำงานอยู่จุดนี้นะคะ ดูดูดูลูกขวัญนะคะ ไม่อยากตามแม่มาเลยอยากกินก่อน แม่จะพาชมดูลูก ดูดูน้องขวัญนะคะ พอควานเรียกแล้ว <laughs> นก <laughs> ตื่นนก นกเยอะจังเลยนะคะแถวๆนี้แม่คะ <laughs> ดูแม่พลอยสิคะ ตื่น เร็วๆพ่อมาแล้วแล้วแล้วลูก พาเขาเดิน ยามเช้าจะสายหน่อยนะคะวันนี้พ่อควานไปตัดหญ้าพอดีถนนแฉะนะคะก็เลยมาสาย ลูกควานก็ยัง ไม่ได้มานะคะ นี่วันนี้พ่อควานก็จะพา น้องขวัญกับลูกนะคะ โอ้น้องพลอยกับลูกนะคะพูดผิดพูดถูก <laughs> เป็นไรลูก ปะปะ เดี๋ยวพ่อจะพาไปจุดตรงที่ แขกขึ้นนะคะนี่ตรงแม่พลอยจะไปไหนล่ะหนูฟ้ากวับ มานี่แล้วลูกเลย อย่าพาลูกไปทางอื่นแล้วนะคะนี่นี่มาทางนี้ลูก มาจุดนี้เร็ว นี่บริเวณศูนย์คดข้างในศูนย์คดเลยนะคะแม่แม่ขา นี่จุดจุดข้างในวิวสวยมากเลยนะคะ จุดข้างในวิวสวยมากเลยนะคะ อันนี้ด้านด้านทิศตะวันออกนะคะ ด้านแขกเข้ามาชมนะคะ อันนี้ก็ เป็น ลานแสดงใหม่นะคะ หอชมวิวก็อยู่ด้านโน้นนะคะด้านด้านทาง น้องขวัญกับแม่พลอยอยู่นะคะอยู่จุดนั้นนะคะ นี่วันนี้พ่อควานปล่อยให้กินตรงนี้ก่อนหญ้าเยอะเหลือเกินนะคะ กินแบบอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะนี่ ดูสิคะ จ้วงเอาจ้วงเอาเลยนะคะแม่แม่คะ จุดตรงนั้นก็เป็นที่ของแม่พลอยยืนรอรับแขกนะคะ จุดตรงนั้นนะคะ แม่พลอยยืนรอรับแขกตรงนั้นนะคะช่วงนี้ไม่มีแขกแม่พลอยก็ต้องมัดไว้ เฉยๆนะคะมัดไว้เลยมัดกินหญ้าอย่างเดียวเลยนะคะ ควานหากินทั้งวันเลย นี่ศาลประกรรม ของศูนย์คดนะคะ มองไปด้านโน้นเป็น หอชมวิวนะคะ นี่ พลอยมาเร็วพาไปไหว้พระพิฆเนศก่อนเดี๋ยวกลับแล้วลูก มาเร็ว ได้ยินแม่เรียกแล้วมาเร็ว เร็วเร็วไปกราบไหว้ก่อนมาขอพรเร็ววันนี้ แม่พาชมศูนย์นะคะ นี่จุดของแม่พลอยนะคะจุดของแม่พลอยแม่ของขวัญนะคะ อยู่จุดนี้นะคะนี่ นี่ บริเวณเขาเดินทั่วแขกนะคะ ไปเลยลูกไปไหว้ ไหว้พระพิฆเนศของศูนย์คดนะคะ น้องน้องขวัญก็โตเป็นสาวแล้วนะคะแม่แม่ขา โตเป็นสาวแล้ว เดินไปเลยลูก ไปไหว้ศาลประกรรมนะคะไปไหว้ พระพิฆเนศของศูนย์คดนะคะ นี่ จะเล่นกลแล้ว อันนี้นะคะเป็นจุดจุดจุดของแม่พลอยทั่วแขกนะคะนี่ตรงแขกขึ้นนะคะ นี่เป็นเกยนะคะ วันนี้จะพาน้องขวัญกับแม่พลอยเข้าชมศูนย์คดแล้วก็อย่า อย่าไหว้พระพิฆเนศในศูนย์คดนะคะวันนี้ พาน้องขวัญมาขอพรกับแม่นะคะ นานๆได้เข้ามาทีแม่ก็ทำท่าอย่าตื่นเหมือนกันนะคะแม่แม่ขาดูสิคะ ยกหัวใหญ่เลยนะคะ นี่มาขอพรนะลูก ขวัญพลอยหันหน้ามานี่ลูกพาลูกขอพรเร็ว ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จ้านี่หันแม่พลอยมาทางนี้ลูก นี่นี่นะคะนี่นี่พระพิฆเนศนะคะนี่ นี่นะคะเดี๋ยวน้องขวัญกับแม่พลอยนะคะขอพรนะลูกขอพรเร็ว ขอพรเร็วจ้าเสียงเร็ว
จ้าหน่อยแล้ว
<laughs> ขอพรอกเกี่ยวเลยนะคะแม่ค่ะ เออ
สูงแล้ว
ถึงเลยละถึงเร็ว จ้า นะคะขอพรจากพระพิฆเนศนะคะ อืม ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ น้องขวัญมาแล้วนะคะมาไหว้พระพิฆเนศนะคะขอพรนะคะ
เบิ้ลสูง
ขอให้มี เยี่ยวเยี่ยวทั้งสองเชือกเลยนะคะแม่ขาไหว้พระพิฆเนศเอออายุมั่นขวัญยืนน้องขวัญเออนี่สาธุพระพิฆเนศเออคุณพระคุ้มครอง น้องขวัญกับแม่พลอยด้วยนะคะนี่ไปแล้วนะคะ เดินไปนะคะชมวิวในศูนย์คดนะคะ พื้นที่ของแม่พลอยทำงานนะคะนี่แม่พลอยพาลูกมาชมดูนะคะ ชมพื้นที่ของแม่ทำงานนะคะ นี่ก็เป็นเกยจุดของนั่งช้างนะคะนี่ของแม่พลอยนะคะ นี่ ดู <laughs> ดูไม่ไปไหนละคะแม่แม่จะ แม่อาจจะแนะนำว่าลูกนี่จุดนี้แหละจุด จุดแม่ทั่วแขกนะคะนี่ นี่นะคะ จุดของแม่เนาะแม่น้องขวัญทัวแขกอยู่จุดนี้นะคะนี่ อันนี้ก็เป็นโรง โรงช้างสำคัญจำลองนะคะจุดนี้นะคะนี่ อันนั้นก็เข้าไปดูข้างในก็มีหลายๆอย่างดูเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นโรงช้าง สำคัญจำลองนะคะจุดนี้นะคะ
เดี๋ยวก็น่าเยี่ยมเยี่ยมปล่อยเดี๋ยวเยี่ยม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 ไปละเยี่ยมเยี่ยม
ก็กราบขอบ แม่แม่ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องพังน้องขวัญ Family นะคะกด subscribe กดกระดิ่งให้นางด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ น้องขวัญก็เดินไปแล้วนะคะเดินไปดูข้างในตรงที่แม่มัดไว้อีกจุดหนึ่งนะคะนี่ ไม่ไปแล้วกินอยู่จุดนี้แล้ว อันนี้เป็นลานแสดง เหมือนกันนะคะนี่ของอบจนะคะใหญ่มากเลยนะคะแม่แม่ขา มาดูได้นะคะนี่เรามาดู น้องขวัญกับแม่พลอยกินบริเวณในศูนย์คดนะคะ มีแต่หญ้าเยอะๆเลยนะคะนี่ นายก็ฝากช่องพังน้องขวัญ Family ด้วยนะคะแม่แม่ขา ให้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ